สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องสุดท้ายนะคะของบทที่สองเทคโนโลยีแก้ปัญหานะคะนั่นก็คือเรื่องของการนำเสนอผลการแก้ปัญหาก็คือการเขียนรายงานและการนำเสนอค่ะ เราไปดูนะคะเรื่องอ่า ทบทวนนิดนึงนะคะเรื่องแรกที่เรา เรียนกันของบทที่สองนั่นคือเรื่องของกรอบปัญหานะคะการนำเทคโนโลยีมาใช้แก้ปัญหาในอาชีพนั่นคือเราก็ได้ยกตัวอย่างในส่วนของการนำเทคโนโลยีมาใช้ประกอบอาชีพนะคะส่วนเรื่องต่อมานะคะก็คือเรื่องของวิธีการแก้ปัญหาซึ่งก็จะมีทั้งหมดสี่เรื่องย่อยนะคะก็คือการระบุปัญหาการรวบรวมข้อมูลและคัดเลือกแนวคิดการออกแบบแนวคิด การทดสอบและประเมินผลค่ะและวันนี้เราจะเรียนเรื่องสุดท้ายนั่นก็คือนะคะการนำเสนอผลการแก้ปัญหา ก็จะมีสองเรื่องย่อยก็คือการเขียนรายงานและการนำเสนอค่ะ เมื่อเราทำการระบุปัญหานะคะการรวบ การรวบรวมข้อมูลและคัดเลือกแนวคิดการออกแบบแนวคิดแล้วก็ทดสอบการประเมินผลเรียบร้อยแล้วนะคะ เทคโนโลยีของเรานะคะสามารถที่จะ ใช้ได้แล้วนะคะก็จะมาเขียนรายงานนะคะแล้วก็นำเสนองานกันนะคะเราไปเริ่มที่การเขียนรายงานก่อนนะคะ เมื่อเราดำเนินการทดสอบประเมินผลนะคะปรับปรุงแก้ไขเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ต้องมีการเขียนรายงานเพื่ออะไรคะเพื่อแสดงกระบวนการทำงานตั้งแต่ต้นจนจบนะคะและเพื่อเผยแพร่ผลงานให้ผู้อื่นนะคะซึ่งอาจจะเกิด ทำให้เกิดการต่อยอดผลงานของเราต่อไปซึ่งบางทีเนี่ยผลงานของเราอาจจะเป็นแค่โมเดลทดลองนะคะหรือเป็นชิ้นงานทดลองเนี่ยแต่ถ้า มันสามารถใช้งานได้จริงนะคะก็อาจจะมีการต่อยอดต่อไปได้ถ้ามีผู้มาอ่านแล้วสนใจนะคะทีนี้เรามาดูนะคะการเขียนรายงานมีข้อดียังไงนะคะมีข้อดีก็คือหนึ่งเลยนะคะสามารถนำเสนอรายละเอียดนะคะ หรือสิ่งที่ต้องการเนี่ยนะสามารถนำเสนอได้มากนะคะเพราะว่ามันเป็นการแสดงกระบวนการทำงานตั้งแต่ต้นจนจนจบนะคะก็จะละเอียดมากเลยนะคะสองค่ะผู้อ่านสามารถเลือกอ่านข้อมูลในส่วนที่ต้องการได้เลือกอ่านได้ยังไง ก็เพราะว่านะคะ ในการเขียนรายงานเนี่ยสามารถแบ่งองค์ประกอบได้ทั้งหมดสามส่วนค่ะ นั่นก็คือนะคะ นั่นก็คือส่วนที่หนึ่งนะคะส่วนนำนะคะส่วนที่สองนะส่วนเนื้อเรื่องนะคะส่วนที่สามส่วนอ้างอิงเดี๋ยวเราไปดูแต่ละส่วนกันนะคะส่วนที่หนึ่งค่ะนะ ส่วนนำประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะอันดับแรกก็คือปกนอกปกในนะคะซึ่งก็จะประกอบไปด้วยชื่อรายงานชื่อผู้จัดทำชื่อโรงเรียนระดับชั้นชื่อที่ครูที่ปรึกษาปีการศึกษาที่ดำเนินการนะคะสองค่ะบทคัดย่อนะบทคัดย่อก็คือการ สรุปนะคะว่าในงานของเราเนี่ยมันมีปัญหาอะไร มันดำเนินการอย่างไร แก้ไขปัญหาอย่างไร มันสรุปผลการทดลองหรือสรุปผลการ ทดสอบประเมินผลได้อย่างไรนะคะ ก็จะเป็นการอ่าน บทคัดย่อนะเป็นการเขียนบทคัดย่อที่สามารถอ่านเพียงหน้ากว่าๆหรือหน้าหนึ่งเนี่ยแล้วเข้าใจในงานของเราได้นะคะ สารบัญนะคะ สารบัญตาราง สารบัญรูปภาพนะคะ ก็จะอยู่ในส่วนนำนะคะ ก็ประกอบไปด้วยสามอย่างด้วยกันเนาะ ต่อไปค่ะ ส่วนที่สองนะคะ ส่วนเนื้อเรื่องก็จะประกอบไปด้วยนะ การระบุปัญหานะคะ การรวบรวมข้อมูลแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับปัญหา การออกแบบวิธีการแก้ปัญหานะคะ การทดสอบและประเมินผลนะ ปรับปรุงแก้ไข ก็คือวิธีการแก้ไขทั้งสี่ขั้นตอนของเรานั่นแหละค่ะ ที่เราทำไว้แล้วนะคะ ทำแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมาอธิบายนะคะ ให้ละเอียดชัดเจนนะ แล้วก็เป็นภาษาทางการนะคะ เรียบเรียงให้ดีนะ เพื่อที่จะอธิบายของแต่ละขั้นตอนที่เราได้ทำเนี่ยให้ละเอียดนะคะ และก็มีอีกอันนึงก็คือการสรุปผลและข้อเสนอแนะนะ ผลการผลการ ทำงานนะคะของเทคโนโลยีเราหรือวิธีการที่เราคิดค้นขึ้นมาเนี่ยมันเป็นอย่างไรและมีข้อเสนอแนะต่อไปยังไงนะคะ ต่อมาค่ะ ส่วนที่สาม ส่วนอ้างอิงนะคะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ก็บรรณานุกรมนะคะ บรรณานุกรมเนี่ยนักเรียนก็อาจจะเคยเขียนมาบ้างแล้วนะคะ ซึ่งมันก็จะมีรูปแบบของการเขียนบรรณานุกรม เราก็เลือกเอาว่าจะใช้รูปแบบไหนนะคะสองค่ะ ภาคผนวกนะ ภาคผนวกก็จะเอาไว้นะคะ แสดงนะคะ เอกสารที่เกี่ยวข้องนะคะ ยกตัวอย่างเช่น แบบทดสอบนะคะ แบบประเมินนะคะ ความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญนะคะ รูปภาพการถ่าย การทำงานก็สามารถนำมาใส่ไว้ในภาคผนวกได้ อันนี้คือสามส่วนของการเขียนรายงานนะคะ ก็คือส่วนนำ ส่วนเนื้อเรื่อง ส่วนอ้างอิงนะคะ สามส่วน ต่อไปนะคะ นอกจากการนำเสนอโดยรูปแบบของรายงานแล้วเนี่ย เราสามารถนำเสนอได้อีกหลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ การนำเสนอด้วยวาจานะคะ การนำเสนอผ่านสื่อออนไลน์ การนำเสนอด้วยสื่อประกอบอื่นๆนะคะ แล้วก็การนำเสนอโดยการจัดนิทรรศการนะคะ ซึ่งนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ มันก็ส่วนใหญ่มันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการนำเสนอด้วยวาจา ไม่ว่าจะเป็นสื่อออนไลน์เนี่ย เราอาจจะนำเสนอใน TikTok เนาะที่กำลังนิยมทุกวันนี้นะ เว็บเพจนะคะ หรือเพจ Facebook นะคะ ก็สามารถนำเสนอได้ สื่อประกอบอื่นๆก็อย่างเช่น ป้ายโปสเตอร์ต่างๆนะคะ แล้วก็ การนำเสนอนำเสนอโดยนิทรรศการเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของการจัดนิทรรศการ เพื่อให้มีคนมาเข้าชม ซึ่งในการจัดนิทรรศการก็อาจจะมีการนำเสนอด้วยวาจาด้วยก็ได้ ใช้สื่อประกอบด้วยนะคะอ่ะเราไปดูวันนี้ครูก็จะยกตัวอย่างในเรื่องของการนำเสนอด้วยวาจา และการนำเสนอด้วยสื่อประกอบนะคะ ว่ามันมีรายละเอียดอะไรบ้างนะคะ เราไปดูในเรื่องของการนำเสนอด้วยวาจานะคะ สิ่งที่จะต้องคำนึงถึงนะคะ มีทั้งหมด สาม ส่วนหลักนะคะ ก็คือสิ่งแรกเลยก็คือผู้นำเสนอจะประกอบด้วย สาม ส่วนหลักก็คือผู้นำเสนอเนื้อเรื่องแล้วก็ผู้ฟังนะคะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนผู้นำเสนอต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ ก็ต้องเตรียมความพร้อมทางร่างกายจิตใจวางแผนก่อนนำเสนอ ศึกษาข้อมูลให้พร้อมนะคะ เตรียมรูปแบบของการนำเสนอเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม ฝึกบริหารเวลาซักซ้อมก่อนนะคะ ก่อนที่จะพูดจริงก่อนที่จะทำจริงเนาะ พูดเสียงดังฟังชัด ชัดถ้อยชัดคำนะคะ ตรงประเด็นนะคะ มีการใช้ภาษากายช่วยในการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นภาษาใช้ดวงตานะคะ ใช้ท่าทางการเคลื่อนไหวก็สามารถช่วยได้นะคะ ต่อมานะคะ เนื้อหาค่ะ ก็จะต้องเตรียมเนื้อหาให้ชัดเจน ให้ชัดเจนตามลำดับตามโครงเรื่องที่วางแผนไว้นะคะ สามารถแสดงที่มาลำดับความสำคัญของปัญหาจุดประสงค์การพัฒนาผลงานนะคะ แสดงนะคะ หรืออธิบายการทำงานของผลงานหรือแนวทางการแก้ปัญหาให้ตรงจุดประสงค์มีการยกตัวอย่างนะคะ โดยการเปรียบเทียบข้อมูลที่น่าเชื่อถือ ซึ่งอาจจะเสนอในรูปแบบของรูปภาพวิดีโอตารางหรือกราฟก็ได้นะคะ ต่อมานะคะ องค์ประกอบที่สามก็คือผู้ฟังค่ะ กลุ่มเป้าหมาย ต้องรู้ว่าเราจะนำเสนอให้ใครฟัง เด็กรุ่น รุ่นเดียวกันนะ เพื่อนร่วมชั้น หรือว่าผู้ทรงคุณวุฒิผู้ที่มีอายุมากกว่า ถ้าเป็นเด็กก็ต้องใช้ถ้อยคำที่ง่ายนะคะ ไม่ซับซ้อนนะ ใช้ศัพท์ไม่ไม่มีเทคนิค ไม่มีศัพท์เทคนิคนะคะ มีรูปภาพประกอบสีสันหลากหลาย ถ้าเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนก็อาจจะใช้ในเรื่องของการเล่าประสบการณ์ร่วมกัน หากเป็นผู้ทรงคุณวุฒิอันนี้ต้องเตรียมตัวมากนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาอย่างถ่องแท้นะคะ แล้วก็แสดงความเชื่อมั่นผ่านบุคลิกภาพ ตอบคำถามด้วยการอ้างเหตุผลนะคะ ไม่มีการมาคาดเดาผมคิดว่านะคะ อะไรอย่างนี้ไม่มี จะต้องทำไมคะ จากการอ้างอิงข้อมูลสถิติปีนั้นปีนี้ของสำนักงานสถิติแห่งชาติอะไรอย่างเงี้ย ก็ เป็นการอ้างอิงข้อมูลที่เชื่อถือได้นะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูการนำเสนอด้วยโปสเตอร์ต้องคำนึงถึงอะไรบ้างนะ ข้อความลักษณะของโปสเตอร์ก็คือจะต้องเป็นข้อความสั้นๆนะคะ การแบ่งย่อหน้านะคะ ถ้าข้อความมันเยอะเราก็สามารถแบ่งย่อหน้าเป็นกรุ๊ปเป็นข้อความของแต่ละตอนได้นะคะ อักษรที่อยู่ในโปสเตอร์นะคะ ควรมีขนาดใหญ่ที่สามารถมองเห็นได้ชัดนะคะ ในระยะ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ ชื่อเรื่องต้องมีขนาดใหญ่น่าสนใจ นะ ในโปสเตอร์เนี่ยควรมีพื้นที่ว่างบ้างนะคะ ข้อความหรือภาพไม่ควรมากเกินไป ควรมีช่องว่างหรือมีที่ว่างในโปสเตอร์นะคะ ไม่ให้มีอัดไปด้วยภาพหรือข้อความมากเกินไปนะ ค่ะ สรุปนะคะ ท้ายบทในหน่วยที่สองนะคะ ใน การ ใช้เทคโนโลยีในการแก้ปัญหานะคะ การแก้ปัญหาตามกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมเนี่ย ก็จะช่วยให้การปฏิบัติงานนะ การทำงานอย่างเป็นขั้นตอน มีการวางแผนก่อนลงมือปฏิบัติ ช่วยลดข้อผิดพลาด ลดทรัพยากรที่ใช้ในการทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวลา คน วัสดุ อุปกรณ์นะคะ หากนำไปประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาในชุมชน ก็จะช่วยให้เกิดแนวทางการแก้ปัญหาที่ตรงกับ ความต้องการของผู้ใช้งานได้นะคะ เกิดประโยชน์ต่อสังคมนะ และที่สำคัญนะคะ นักเรียนสามารถนำสิ่งที่เรียนรู้นี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็อาจจะปฏิบัติตามขั้นตอนนี้อยู่ก็ได้นะคะ แต่เราอาจจะไม่รู้ตัวนะคะ หรืออาจจะมีแค่บางขั้นบางตอนก็แล้วแต่นะคะ ก็หวังว่านักเรียนจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเนาะ อ่ะ สุดท้ายนะคะ เมื่อเราเรียนจบท้ายหน่วยแล้วนะคะ บทนี้แล้วเนาะ เราก็จะมาทำแบบทดสอบท้ายบทเรียนนะคะ เฉพาะ ที่เรียนวันนี้นะคะจำนวน สี่ ข้อ สอง คะแนนนะคะ รหัสแบบทดสอบคือ ศูนย์ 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 สอง สี่ ค่ะ แบบทดสอบจะอยู่ใน Classroom นะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำนะคะ เพื่อให้ได้คะแนนที่สูงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ